จะขอกล่าวถึงประวัติของการสร้างพระวิหารหลวงพ่อชัยประสิทธิ์ ณ วัดโพสี หมู่บ้านหนองไรไก่ หมู่ 4 ตำบลโคกสะอาด อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ มีที่มาของการจัดสร้างดังนี้ เมื่อประมาณเดือนกรกฎาคม 2563 มีนางสาวโสดาวันคงสะพัง ได้มาพบอาจารย์ปู่บุญนาทวีกิจบอกว่ามีชาวบ้านนิมิตฝันเห็นพระพุทธรูปเก่าแก่ ชื่อหลวงพ่อชัยประสิทธิ์ที่อยู่ในวัดโพสี หมู่บ้านหนองไรไก่ ในนิมิตฝันว่าท่านต้องการขึ้นมาอยู่ที่สูง หลังจากนั้นก็ได้มีนายดวงปีใจอาลี หรือปลัดเพชร ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสะอาด ได้นำญาติธรรมมาพบอาจารย์ปู่บุญหนาที่อาสมแดนธรรม หลวงปู่เทพโลกอุดร บ้านท่าดินดำ ตำบลท่าดินดำ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี มาเพื่อขอเชิญท่านมาเป็นประธานจัดหาทุนในการสร้างพระวิหารหลวงพ่อชัยประสิทธิ์ ต่อมาอาจารย์ปู่บุญหนาได้เดินทางมายังที่วัดโพสีแห่งนี้ พร้อมกับได้เข้าประชุมกับคณะกรรมการ รวมทั้งนายบุญกองเจริญศักดิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 เข้าร่วมประชุม ก่อนที่จะมีการจัดสร้างพระวิหารในที่ประชุมเห็นด้วยในการจัดสร้างพระวิหารครั้งนี้ โดยอาจารย์ปู่บุญหนาได้แจ้งในที่ประชุมให้รับทราบกันทั่วหน้า เมื่อชวนปู่มาเป็นประธานจัดหาทุนในการจัดสร้างพระวิหาร ก็ขอแจ้งให้ในที่ประชุมทราบ ห้ามหรือไม่ให้ใครมายุ่งเกี่ยวกับการเงินในการจัดสร้างครั้งนี้ นายบุญกองผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 ได้รายงานให้กับทางราชการทราบว่าได้มีการประชุมจัดสร้างพระวิหาร ทราบว่ามีผู้มีบารมีรับปากจะมาสร้างพระวิหารให้ โดยไม่ให้ชาวบ้านเดือดร้อนหรือเรี่ยไรบริจาคแต่อย่างใด ข้าพเจ้าผู้ใหญ่บ้านและเจ้าอาวาสพร้อมด้วยชาวบ้านจึงได้ตกลงอนุญาตให้ก่อสร้างลงวันที่ 8 พฤษภาคม 2564 อาจารย์ปู่บุญหนาทราบล่วงหน้าอยู่แล้ว จึงได้มอบให้กับญาติธรรมในหมู่บ้านหนองไรไก่ชื่อนายคำแว่นใจเอ็นดู เป็นผู้ดูแลการจัดสร้างทั้งหมด ต้นเดือนมกราคม 2564 ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างพระวิหารหลวงพ่อชัยประสิทธิ์ มีชาวบ้านมาร่วมกันช่วยเหลือในการก่อสร้างพระวิหารอย่างมากมายไม่ขาดสาย การดำเนินการในการก่อสร้างพระวิหารหลวงพ่อชัยประสิทธิ์ใช้ระยะเวลาก่อสร้าง 3 ปีจนแล้วเสร็จ บัดนี้ได้เวลาส่งมอบพระวิหารหลวงพ่อชัยประสิทธิ์ให้กับราษฎรหมู่บ้านหนองไรไก่หมู่ 4 ที่อาจารย์ปู่บุญหนาได้รับปากจะมาสร้างพระวิหารนี้ให้ตามที่ได้กล่าวมาให้ทราบแล้วข้างต้น ความทราบถึงสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงกรุณาโปรดประทานพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้อัญเชิญมาประดิษฐานในพระวิหารหลวงพ่อชัยประสิทธิ์แห่งนี้ เพื่อจะได้ให้พุทธศาสนิกชนในพื้นที่ได้มากราบไหว้สักการะบูชาต่อไป ขอเชิญพุทธศาสนิกชนคนไทยทั้งประเทศ และในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุในครั้งนี้ พร้อมร่วมอนุโมทนาในการจัดสร้างพระวิหารหลวงพ่อชัยประสิทธิ์ พร้อมส่งมอบให้กับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่นี้ต่อไป กำหนดการพิธีอัญเชิญในครั้งนี้ ในวันอาทิตย์ที่ 9 เมษายน 2566 ตั้งแต่เวลา 08.00 น. เป็นต้นไป สวัสดีครับ